สวัสดีครับ วันนี้เป็นเกมแรกของเรานะครับ ใครที่เข้ามารับชมเกมนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปด้วยนะครับ มาดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงเกมนี้เราจะเล่น เอ็ม หกสิบ นะครับ เราจะหาเจอป่ะนะครับ มาดูกันครับ ไม่ได้เอา ตัวละครลูน่ามาด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะยิงเร็วหรือเปล่านะครับ มาดูกันครับ จะรอดหรือเปล่า เจอแล้วครับ มาถึงเกมแรกก็เจอแล้วครับ เจอเร็วอย่างเงี้ย น่าจะ รอดนะครับ ถ้าเราเจอเร็วอย่างเงี้ย มาดูกันครับว่า จะไปได้ถึงที่เท่าไหร่นะครับ ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยครับ สองวัน สามวันมานี้ เหมือนจะมีตัวลงกับเรานะครับ แต่ยังหาไม่เจอนะครับ อ๋อเจอแล้วครับ วิ่งอยู่ ถนนนะครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งคิว คิวแรกมาแล้วครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับที่ลงกับเราเมื่อกี้ มีตัวยิงกันนะครับ ตรงนี้ เอามาแล้วครับ
Double kill. Triple kill.
จังหวะนี้เราต้องเข้ามาแจมเลยนะครับ จังหวะที่เขากำลังบวกกัน เพราะว่าปืนเรายิงระยะไกลได้ดีครับ เรา ที่ยิงระยะไกลได้ดีมานะครับ จังหวะที่เขาบวกกันอยู่เรา แจมเลยก็ได้นะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้และ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มีตัวมานะครับ น่าจะไปเก็บของนะครับ ที่เดิมนะครับ อ้าวลงจริงด้วยครับ อย่างนี้ก็เสร็จเราสิครับ ได้สามคิวแล้วนะครับ
Quadra kill.
เรียบร้อยครับ สี่คิวแล้วครับ เดี๋ยวเราไปอัพปืนกันก่อนครับ ก่อนเข้าวงนะครับ ข้างบนน่าจะมียิงกันนะครับ วงสุดท้ายแล้วครับ เรามาดูกันนะครับ เหลือห้าคนนะครับ เราจะบวกคิวเพิ่มได้หรือเปล่านะครับ เกมนี้เราต้องใจเย็นครับ ต้องดูก่อน ว่ามีตัว มาหรือเปล่าครับ ทางหอนาฬิกานะครับ หรืออยู่ข้างบน เนินเขากันหมดนะครับ เราต้องบีบเข้าวงนะครับ อย่างนั้น เข้าวงก่อนเลยครับ ตอนนี้เขายังไม่เห็นเรานะครับ มีตัวข้างบนครับ มีข้างบนหนึ่งตัวนะครับ เปิดเขาไม่ ไม่ตายนะครับ เหลือสี่ตัวนะครับ สามตัวครับ สี่ตัวถึงเราพอเราด้วยนะครับ มาดูกันครับว่า จะเอาที่หนึ่งมาฝาก น้องๆได้หรือเปล่านะครับ น้องๆเพื่อนๆได้หรือเปล่านะครับ เราต้องใจเย็นนะครับ ยังไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ วิ่งออกมาแล้วครับ เห็นแล้วตัวหนึ่งครับ ปืนเรารัวกว่าครับ
Dominating.
เอ็ม หกสิบ เล่น เอ็ม หกสิบ ก็ได้เปรียบอย่างนี้ครับ ลูกกระสุนเยอะนะครับ เจอแล้วครับศัตรู อยู่บนเนินเขานะครับ น่าจะกำลังจะยิงกันอยู่นะครับ น่าจะกำลังยิงกันครับ อย่างนี้เราต้อง แอบแอบไปแจมได้ครับ เผื่อได้คิวมาเพิ่มนะครับ ถึงจะไม่ได้ที่หนึ่งก็ยังไงก็น่าจะบวกเต็มแล้วนะครับเกมนี้ กำลังยิงกันนะครับ เราขึ้นไปแล้วครับ มี ตัวหนึ่งเล่นสไนด้วยนะครับ ขึ้นไปแจมเลยครับ เราโดนลัดครับฆ่าไม่ได้อ่าได้ที่หนึ่งครับ
Unstoppable!
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ